อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ secret ปะเนี่ยแกะกล่องจุ่มที
แกะกล่องจุ่ม ที เอ็นที
เอ็น ที Blind Box
บายบายโอ้โหโคตรเยอะ
มาดูกันนะครับว่าจะได้ตัว secret หรือเปล่าแกะเซตนี้ก่อนเลย
ไลออน Natural Born Player
โอ้ อันกลางก่อนเลย ตัวแรกนะครับ ตัวแรกได้ตัวอะไรนะอุ้ยสวยอ่ะ นี่นะครับทุกคนน้องชื่อ Feeling Lazy นะครับโคตรหล่อใส่แว่นด้วยอาตาเธอแกะและแกะเลยจะตัวอะไรนี่จะได้ตัว secret หรือเปล่าแวบเฮ้ยอะไรอ่ะตัวดำตัวอะไรอ่ะอุ้ยนี่นะครับทุกคนในมูนเรานะครับทุกคนนี่มีสร้อยเล็บด้วยโคตรเท่ถือกระเป๋าด้วยเอาดูเดี๋ยวโหโคตรหล่ออ่ะแวบเฮ้ยโชว์ไทม์เฮ้ยดูดิมีสร้อยด้วยหัวแดงแว่นดำโคตร้เท่
เฮ้ย อุ้ย ใช่ โอ secret secret
secret หรือเปล่าฮาร์ดบีตัวนี้ชื่อฮาร์ดบีทอุ้มแมวดำด้วยเดี๋ยวโห
เขาชอบตัวนี้
ตัวนี้เขาจอง ช่วยเฮ้ยอะไรอ่ะถือเกี้ยวกดสีขาวนะครับทุกคนตัวนี้โคตรหล่อ
แทมแทมแทมอุ้ย
ตัวนี้โกเฟียเลตัวนี้นักเรียนโคตรน่ารักโคตรหล่อ ฟิงเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยใส่แจ็คเก็ตสีดำด้วยใส่แว่นดำโคตรหล่อ ช่วยโอ้ย
น่ารัก
ตัวนี้ชื่อสเตทคิวตี้นี่โคตรหล่อดูดินั่งเก๊กจัด
จองตัวนี้
ตัวสุดท้ายนะครับน้องทาเวลเลอร์เลี้ยงหมาดำด้วยดูดิน่ารักจัดนี่ครบเสร็จแล้วเก้าตัวโคตรเท่เลยกล่องต่อไป
อะไรบะซัมซีรีส์
มาแกะกันเลย นี่ตัวนี้น้องเทมเปอร์นะครับทุกคนนี่ถือร่มด้วย ตัวนี้ชื่อดอแมนซี่นะครับทุกคนนี่น่ารักจัดตัวนี้ใส่เสื้อสีดำลายแมวนะครับทุกคนนี่นั่งงอนอยู่ดีนั่งงอนเดี๋ยวน่ารักจัด
น่ารักเหมือนเขาเลย
ตัวต่อไปนะครับทุกคนน้องรีเฟด
ชื่อคล้ายๆเขาแสดงว่าของเขา
ดูดิ อะแกะเลยแกะตัวนี้ชื่อโฮมนะครับทุกคนนี่ถือนกกระดาษด้วยโคตรน่ารักตัวนี้ชื่อวิเทอร์นะครับทุกคนนี่ใส่แจ็คเก็ตสีดำถือดอกกุหลาบไปให้สาวแน่ดูดิโคตรหล่อ
โคตรน่าอุ้ย
ตัวนี้ชื่อน้องวันเดอร์นะครับทุกคนตัวนี้ชื่อน้องเปอร์ซิเทนนะครับทุกคนนี่ตัวสุดท้ายนะครับทุกคนอ่าตัวสุดท้ายแล้วนี่ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ secret ปะเนี่ย
ไม่ใช่ secret
อ๋อน้องแบ็คไฟเยอร์นะครับทุกคนนี่แบ็คไฟเยอร์ไม่ใช่ secret
ไม่ใช่ตัวเล็กสุดท้าย
ชิบิสตาร์ยูนิคอร์นโนมาแกะกันเลย อุซากิริวฮอปเปอร์นะครับทุกคนนี่น้องสีชมพูโคตรน่ารัก
มาแล้ว
ฮ่าวันนี้แกะเองตัวสีเขียวชื่อแซนดี้ยูมานะครับทุกคนนี่อุ้ยอะไรอ่ะนี่โคตรหล่ออันนี้ยูนิคอร์นตุดตีนนะครับทุกคนนี่
อุ้ย นะ ตุ๊ดจีน
แล้วบอกเลยว่าสายนักสะสมเนี่ยไม่ควรพลาดสิ่งนี้กับของสะสม ที เอ็น ที Blind Box โคตรเจ๋ง